วัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายทุกท่านครับ วันนี้น้องมีนะครับพระผงนะครับรุ่นนะฮะรวยหมื่นล้านมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะผมบอกเลยว่านะครับเป็นหนึ่งรุ่นทีเด็ดนะครับวันนี้คัดรายการทีเด็ดรายการเจ๋งๆแจ๋วๆมาให้พี่น้องได้บูชากันครับ เดี๋ยววันนี้ครับนะหากชอบถูกใจกันไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าวันนี้ก็ไม่แพ้นะฮะ EP กันก่อนแน่นอนนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับค่อนข้างที่จะว้าวแน่นอนนะครับนะฮะแต่ละองค์พี่นะที่เด็ดเลยนะครับนะแต่ละรายการนะครับคือรายการหลักๆบนๆทั้งนั้นเลยฮะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาเลือกดูพี่นะชอบใจไหนก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนนะครับนะกิจกรรมปีใหม่นะครับแจกของรางวัลนะครับ เดี๋ยวมีมาให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวฝากรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรานี้เรามาดูรายการที่ 1 กันเลยแล้วกันนะฮะ รายการที่1ครับนะฮะเป็นเนื้อชานหมากนะครับ ปิดแผ่นทองคำนะครับนะฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับ เลข code number หมายเลข1ตัวเดียวหลักเดียวครับ รายการนี้นะครับขอเสนอที่นะครับ องค์นี้ขอที่600 บาทพี่นะครับ องค์นี้เลข1นะฮะโอ้โหหน้าผมขอที่600 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับ รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับ ปัดทองกระหนกนะครับ องค์แดงนะครับกำไลข้อมือทองทิพย์2นะฮะเลข code number 68ครับ เลข code number 68ครับ รายการนี้รายการพิเศษนะครับ ขอที่600 บาทนะครับ รายการนี้รายการพิเศษขอที่600 บาทนะครับ รายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดเงินนะครับ เนื้อผงพุทธคุณปัดเงินครับ เลข code number 101ครับ เลข code number 101นะครับ รายการนี้รายการที่3 300 บาทนะครับ ต่อมารายการที่4ครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดนาคนะครับ เลข code number 242นะครับ เลข code number 242ครับ รายการนี้300 บาทครับพี่ชาย รายการนี้300 บาทครับพี่ชายครับ รายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดทองครับ เลข code number 332ครับ เลข code number 332นะครับนี่ฮะกระหนกข้างนะครับ รายการนี้รายการที่5นะครับ300 บาท ต่อมาครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาหน้าท่าสะแบงครับเลข code number 139นะครับเลข code number 139ครับรายการนี้เปิดอยู่ที่700 บาทนะครับเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับนะฮะพระอาจารย์ต้อมนะฮะนี่ เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงนะครับนะท่าสะแบงดินแพงกับทองคำนะครับรายการนี้ในการที่6นะครับห้ามพลาดพี่ต้องมีครับต่อมาฮะรายการที่7ครับนี่ รายการที่7เลข code number 156นะครับรายการที่7เลข code number 156เนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับรายการนี้700 บาทเช่นกันพี่ในการจะมีอยู่2องค์นะครับองค์ที่6กับองค์ที่7นะครับเลข code number องค์ที่6นะครับ139เลข code 7นะครับ156พี่นะดูลองเลือกดูที่ลองชอบสีไหนนะครับนั่นเนื้อดินเผาวัดท่าสะแบงครับ ต่อมารายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองทิพย์หน้ากากทองแดงผิวรุ้งพี่เลขค้นเบอร์192ครับเลขค้นเบอร์192ครับเนื้อยอดนิยมครับเนื้อจินดามณีครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะครับรายการที่8ครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อจินดามณีหน้ากากทองแดงผิวรุ้งครับเลขค้นเบอร์90เลขค้นเบอร์90ครับรายการที่9 400 บาทเช่นเดียวกันครับนะฮะรายการที่9ครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ พี่นะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับนะดูใบรายการให้แล้วเป็นเนื้อใบลานหน้ากากเงินแท้เลขค้นเบอร์หมายเลข139ครับรายการนี้หน้ากากเงินแท้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่450 บาทครับขอเปิดแบ่งปันอยู่ที่450 บาทครับหน้ากากเงินแท้นะครับต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับหน้ากากทองทิพย์ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข87ครับเนื้อชานหมากหน้ากากทิพย์เลขค้นเบอร์87ครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อพิเศษครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตมวลสารนะครับมรกตทองทิพย์2ดอกกับมรกตข้อมือเงินนะครับรายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเลขค้นเบอร์72ครับรายการนี้แบ่งปันที่500 บาทนะครับรายการนี้จะได้มานานๆทีนะฮะรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่นะฮะ500 บาทนะครับรายการที่12ครับ ต่อมารายการที่13ครับเลขค้นเบอร์98ครับรายการที่13รายการนี้เลขค้นเบอร์98ครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งองค์นะฮะมีอยู่2องค์นะพี่ตอนนี้นะครับได้มา2องค์นะครับนะองค์ละ500 บาทเช่นกันครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะเขียวมรกตครับรายการที่13 500 บาทครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนั้น องค์ดำใบลานนะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลขโค้ดมาหมายเลข2รองหัวหน้าครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้าพี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่450 บาทครับรายการนี้แบ่งปันอยู่450 บาทนะครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเลขค้นเบอร์210เลขค้นเบอร์210กากไร้กลายเป็นดีครับรายการนี้อุดตัวนะ และก็นะฮะตะกรุดเงินแท้นะครับนะตะกรุดเงินแท้พี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่450 บาทนะครับรายการที่15ฮะ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่6เลขค้นเบอร์196นะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณงาช้างนะครับนะโรยผงจีวรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรายการที่16นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะครับต่อมาครับรายการที่17ครับรายการนี้เนื้อผงขาวพุทธคุณหน้ากากทองแดงผิวไฟครับเลขค้นเบอร์314เลขค้นเบอร์314นะครับรายการที่17นะครับแบ่งปันพี่น้องที่400 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะหน้ากากทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์18นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข18นะครับรวมกันได้เฮ้ย19พี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลข19นะครับนี่ฮะเนื้อผงพุทธคุณ108นะครับหน้ากากทองทิพย์นะฮะสวยๆเลยพี่รายการนี้400 บาทเช่นเดียวกันครับรายการที่18นะครับต่อมาฮะรายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อผงธูป9วัดนะครับ ปิดแผ่นเงินตะกรุดทองแดง3ดอกครับเลขคนเบอร์หมายเลข63นะครับรายการนี้รวมเงินได้9พี่สวยๆกันเลยทีเดียวครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่450บาทครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่450บาทนะครับรายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการสุดท้ายครับรายการ20รายการท้ายรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับปัดเงินนะครับเลขคนเบอร์145เลขคนเบอร์145พี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่300บาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่300บาทนะครับรายการที่20นะครับนี่ฮะ สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้นะฮะนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับนะชอบถูกใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากๆพี่ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ